Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Jump Assemble นะคนดูโคตรโหดโคตรตรึงนะฮะ วันนี้พี่ก็จะมาเล่นเจ้าตัวเนซึโกะกันนะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมแนว MOBA 5ปะทะ5นะครับ รวมอนิเมะดังไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ One Piece Dragon Ball Naruto Jujutsu Kaisen Demon Slayer Bleach Unlock Undead แล้วก็เรื่องอื่นอีกมากมายนะคนดูนะเกมนี้เป็นเกมที่สนุกจริงๆนะครับ เป็นแนว MOBA นะ5ปะทะ5นะคนดูนะรวมดาวอนิเมะนะ ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับคนดูนะโคตรหล่อโคตรตึงลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะ เย้ มาว่ามาว่า นี่วันนี้พี่ก็จะมาเล่น
Welcome to All-Star Arena.
เนซึโกะโนตรึง ไปเลยไปเลยน้องๆเล่นไหนดีพี่มา
5 seconds till the battle begins.
ไต่แรงนะนี่คนดู
Prepare to strike.
ไปเล่นล่างละกัน
All troops deployed.
เลนบนมีฟิเซอร์นะครับกับตัวอะไรผมจำไม่ได้ แล้วก็เลนล่างมีเนซึโกะกับซุนโกคูแล้วก็ตรงกลางมีอาการะนะคุณดูนะ ยังหล่อยังตรึงเนี่ย มาว่ามาว่าหล่อเท่เลยท่อหล่อเลยเอาอะไรก่อนเอารองเท้าก่อนละกันคุณดูนะ นี่ผมจะออกรองเท้า ตรีไวนะนี่คุณดู เย้ผมเอา Berserk มานะท่านผู้ชมนะ skill เลยละกันนี่ลง Berserk ซะหน่อยดิตับตับตับเว้ยเกือบตายนะคนดูบอกเลย เย้ สับยังโหดอะคนดูแป๊บนึงสับป้อมก่อน นี่ นี่เอ้ยโอ้โห เอื้อแรงจัด แรงจัดจัดเลยฮาฟู นอนี่ก็
First blood.
เฮ้ย first blood ว่ะ บน first blood กันเฉยเอ้างงนะ ทำไมอิซึมะไปตัวเดียววะออฟฟิเซอร์ก็ตายได้เหรอ เอาว่ะเอาว่ะ นี่ดิ ตบตบ สวยเขาเหวาเรียบร้อย
An enemy has been slain.
ฮะเฮ้ยงูกุลแม่ง last shot ว่ะ ตูเล่จุงเบย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย หลบครับหลบครับ นี่ดิ เอาดิ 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 สวย อีกทีนึง อีกทีนึง โอ้
You have been slain.
แม่งเอ้ยประมาทเกินไปหน่อยว่ะคนดู แย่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 อยู่ แม่งเอ้ยมันได้ของเฉยเลยว่ะ เราต้องเข้าป่าฟาร์มแล้วนะคนดูนะผมจะรีบออก ดูดเลือดนะครับคนดูนะ Soul Eater ก่อน ผมจะได้เข้าป่าฟาร์มได้ง่ายๆนะครับอย่างแรกผมต้องไปหาแบบว่า ยืนเกาะคนอื่นเขาก่อนนะคุณดูนะ <laughs> นานีกรานานีกรือ เฮ้ยถั่วเซียนมา เปิด Berserk แป๊บ สวยขวาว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  เอาว่าเอาว่า นี่ดิ
An enemy has been slain.
สวย Q2 นะบอกก่อน
Double kill.
เอาดิ เอาดิ
An enemy has been slain.
นี่ดิเป็นไงล่ะ ยังรอยังรอ โคตรรอโคตรตรึงมาทีเดียวแบบเก็บมดอ่ะคนดูเก็บมดไม่สนเมียใคร ไม่สนผัวใคร <laughs> เย้ แอสเอ้ย แอสเอ้ยแอสเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย แอสเอ้ยตุยป้อมสักหน่อยนะคนดู เอาว่ะ ตอนนี้สักหน่อยก็ยังดีฟับ แรงอยู่นั่นน่ะ
Executed.
เก็บถั่วสักหน่อยถั่วเซียนไม่เนียนได้ไง เย้เอาเลยดิเพื่อน สวย นี่ดิเขาเหวาเขาเหวาเขาเหวาแต่มันจะจิ๊บไหลมันจะจิ๊บไหลเอ้ยมันมีจิ๊บไหลว่ะคนดู เดี๋ยวไปเดินเดี๋ยวผมจะไปเดินฟาร์มป่าสักหน่อยนะคนดู เปิด Berserk รอก่อน คือเนซุโกะนี่เป็นสาย assassin นะคนดูนะหรือว่า fighter นั่นเองนะครับ เวลานางเปิด ulti แปลงร่างยังโหดอะผมบอกเลยแล้วผมเอา Berserk มาด้วยนะไว้เข้าตะลุมบอลเฮ้ย สวย นี่เด
An enemy has been slain.
ตาย ถึงจ่าได้อีกแล้ว งูกุลแม่งได้อีกแล้ว นี่เดนี่เดเอาดิ แปลงร่างมาแปลงร่างมาแปลงร่างมา อุ้ย เกือบไปแล้วนะ อ้าวมันยังไม่กลับ เอาดิเอาดิ เอาดิ
Killing spree.
เรียบร้อยเฮ้ยงูกุลอีกแล้ว ไอ้เหี้ยนี่มึงรัดกูหลายตัว แม่งรัดพี่หลายตัวแล้วนี่คนดู
An enemy has been slain.
เกินไปแล้วมันเกินไปแล้วจริงๆเอาเหรอชวะชวะ รอออก Soul Eater ก่อนนะคนดู ดูเลือดดูเลือด แตกสวย
Your team has destroyed the turret.
ถึงจัด
Your turret has been destroyed.
เฮ้ย สวยเพื่อน
An enemy has been slain.
นี่เดนี่เดลงสวยโอ้ยเกือบกำจัดมันไม่ทันนะเมื่อกี้นี่ไม่งั้นเราแพ้ละ
Rampage.
ดูเลือดก่อนดูเลือด สวยเฮ้ยได้ Soul Eater มาละ
An enemy has been slain.
บวกเลยดิเรา
Killing.
นี่เดนี่เดเอาดิเอาดิ Soul Eater no ตึง Soul Eater no ตึง สวยเพื่อนโอ้โหเว้ย
Unstoppable. An ally has been slain.
เขาบอกเก็บเลือดอุ้ยโยชิดะอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งเกือบตายห่าเอ้ย เอาว่ะเอาว่ะ มาลำยาก่อน yeah damage generate ว่ะสวยครับพี่ ตรงนี้มีสัวเซียนไหมเก็บไปแล้วนี่มาสัวเซียนมีล่างนะครับ เปิดมือเสิร์กฟาร์มก่อนนะ
An ally has been slain.
เย้สวย ฟาร์มชิวๆแล้วตอนนี้ผมรอฟาร์มเก็บของนะครับที่จริงเราต้องวิ่งแก๊งนะนี่ Very good
Godlike.
เย้ยงูกุลแม่งโหดจัดเลยว่ะ ไปเลยดิ สวย ลาดจัดๆเลยเนาะงู เฮ้ยมาว่ะ ลงซบซ้ายนี่เลยเป็นไง
An enemy has been slain.
ล่ะ ล่วง ฟาร์มก่อนนะครับคุณดูนะเดี๋ยวผมจะไปไถนะครับ เดี๋ยวไปไล่ตามป่าแล้วพอของมันเริ่มเยอะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
An ally has been slain.
ตุ๊ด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  อัพ damage เขาบอกมาก่อน แอสเอ้ย
Killing spree.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงกลางบวกกันมา นี่ซาสึเกะตุย
Legendary.
<laughs> เฮ้ยฝั่งเราแม่งก็โหดอยู่นะเนี่ย อัน <coughs> นี้ผมมาลงแรงนะ มันมีคนด้วยนะครับ
Shut down.
Shut down ผมรีบเข้าเอาป้อมก่อน
Shut down. An ally has been slain.
สวยเปิด Berserk ครับเขาเหวาเขาเหวาไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีตาย
Rampage.
โคตรหล่อโคตรตรึงบอกเลย ตับป้อมเลยครับนาทีนี้ พังวันนี้แหละป้อมบอกเลย
Your team has destroyed the turret.
Yeah เฮ้ มันจะมาแกล้งมันจะมาแกล้งชอบแม่งชอบมาแกล้งพี่ สวยเข้าป่าก่อน มันฟาร์มอยู่ไหนวะมูไม่ฟาร์มด้วย ขอละกันอย่างนั้นน่ะ
An ally has been slain. An enemy has been slain.
เข้ามาฟาร์มบ้านมันอย่าง เก่าคนดูเฮ้ยเฮ้ยซาสึเกะใส่อยู่ว่ะตายนั่นน่ะ 2 รุม
Double kill.
1เฮ้ย
Killing spree.
อู้ สวย นี่เลย เฮ้ยแม่งหนีไปได้มันวิ่งไวโพด ยูชิดะยูชิดะ ยูชิดะเหรอน้องหืมสวย
Rampage.
มันวิ่งไวเกินไปมาเมื่อกี้เนี่ยงูกุลไม่งั้นมันตายแล้วนะครับมันหลายรอบกับพี่ละ อ้าว ด้านล่างแล้วเรา
Executed.
โอ้ในป่าอย่างเยอะเลยงูกุลนั่นงูกุลไปหิวไงเป็นงั้นแหละ
Shut down.
เย้ ปั๊บเขาบอกร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยโอ้สวยเปิดเบอร์ซึกพอเรียบร้อยฮะ
Unstoppable!
หาในป่าก่อนแป๊บ ชอปเปอร์ชอป เปอร์ชอปเปอร์
Your turret has been destroyed.
สวยไม่ต้องเปิดหรอกครับไม่ต้องเปิด berserk อะ ต้องเปิด ulti ด้วยนะตีปกติพอ สวยอ้าวแม่งทำไมไม่ฆ่ามันวะน่ะ ไอ้ทีมกูมันเป็นไรวะน่ะ เอ้ยจอมมารปีศาจว่ะตรงนู้น ได้ buff มันด้วยนะ บู เฮ้ย เอาดิ ซาสึเกะหรอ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 
An enemy has been slain.
ตายโคตรตึง
Your team has destroyed the turret.
Attract Speed หาก่อนหาก่อนเมงูมิมันอยู่แถวนี้นี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว3ตัว ผมคำนวณดูแล้ว3ตัว4ตัว
Your team has destroyed the turret.
ชอปเปอร์ง่ายไหมวะชอปเปอร์น่าจะง่ายสุดละ เปิด berserk เลยดิ ชอปเปอร์ถ้าออก damage โคตรโหดอะผมบอกเลย
An enemy has been slain.
เรียบร้อย
Your turret has been destroyed.
ยูชิดะยูชิดะ สับเลยดิยูชิดะตาย
An ally has been slain.
นี่
Double kill.
อะไรไปครับ เรียบร้อย
Godlike.
ตึงจัดตึงจัดโหมันตุ๋ยล่างเลยนะไอ้โงกุลนี่
An enemy has been slain.
งูกุลแม่งตุ๋ยล่างเลย อ้าว ลบก่อนลบก่อน อะไรแล้ว อะไรซาสึเกะ อะไรแล้วซาสึเกะ
Legendary!
สวยมึงแปลงร่างทำไมตายดิ
Legendary!
<laughs> เขาบอกก่อนคนดูนะตอนนี้ เปิด berserk หาเลือดก่อนดูเลือดก่อน very good regen เลือดครับเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มตรงนี้ก่อนนะ ดูของนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีงูมิมา ติดเงาติดเงาแม่งเอ้ยกูจะตายเพราะเงา สวย เอาเบาดินี่เป็นไงล่ะเรียบร้อย
Legendary!
ตึงจัดตึงจัด
An enemy has been slain.
An enemy have been slain เก็บเลือดก่อนเก็บเลือด
An enemy has been slain.
ปั๊บ โคตรแรงคนดูเก็บเงินไว้จะจัดเลยนี่บอกเลยเตกติดขี้นี่ เดี๋ยวผมหาฟาร์มก่อน ต้องเอาไอ้ยักษ์นี่ให้ได้นะครับคนดูนะ โหยังตีสู้เกือบไม่ไหวแล้วนี่
An ally has been slain.
เฮ้ยโงกุลตอนแรกแม่งโงกุลโคตรโหดอะทำไมโงกุลเราเริ่มกรากวะ รีบซับก่อน
An enemy has been slain.
เฮ้ยสวยโอ้โหโทษทีที่ดูถูกนายเพื่อน ไอ้นี่ก็ขยันตีติสตันจริงๆเลย สวย
An enemy has been slain.
นี่ครับมี5ไปแล้ว
An ally has been slain.
อีกนิดนึง
Your turret has been destroyed.
สวย งูกุลมันจะหนีไหม นี่ดิเรียบร้อย
Legendary!
โคตรตึง เดี๋ยวเราไปดันป้อมกันนะฮะคนดูนะเดี๋ยวผมจะลากละ เอาให้ร่างแตกไปเลย เย้เนซึโกะโนตรึงมา เฮ้ยระวัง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  ผมอยากรู้ว่าถ้าอิทาจิมาจะเป็นยังไงนะคนดูนะ <laughs> ดาบคู่มาแล้ว
An ally has been slain.
คีตึงตรึงคีตึงตรึง สวยเพื่อนงูกุลเราแม่งโหดอยู่นะ เย้
An ally has been slain.
ไปลุย เบิ่มเบิ่มมาแล้ว สวย แตกวันนี้แหละป้อมอ่ะ
Your team has destroyed the turret.
เปิด berserk ครับสวยสับยาวๆเรียบร้อย
Legendary!
โอ้
An ally has been slain.
งูกุลมาแม่ งตุยเย่เลย ถล่มเลยเลยครับบ้านแตกแน่นอนตอนนี้ เอาดิ เอาดิ สับ เป็นไงล่ะตาย
Legendary.
สวย แตกหน้าบ้านน่ะ เรียบร้อยครับ <laughs> เฮ้ยนี่ตะโกโคตรโหดโคตรตรึง นี่เรียบร้อยครับ ตรึงเบียตึงเบีย เนสโก no ตรึง no god คนดู MVP แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับฟรีเนี่ยระดับฟรี
Victory!
MVP จัดจัด yeah very good รอดูนะฮะ นี่โนวา1 continue let's get it เชดน้องเนสโกะน่ารักจัง easy easy continue เด็ด return to room แป๊บหนึ่ง
5 seconds till the battle begins.
yeah คนดูไป โอเคลุย
Prepare to strike.
วู้เฮ้ย ไป
All troops deployed.
ทางไหนดีวะ อ๋อ เราควรเล่นป่านะ คนดูผมว่านะ วันฟาร์มเหรอ แต่เว้ยแรกๆผมว่าไม่รู้ว่าฟาร์มร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย